กันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จารย์ปรัชญ์โต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้ยังอยู่กับวันลุมพินีหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับแล้ววันนี้วันพฤหัสแล้วนะพฤหัสที่แปดนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่เก้าแล้วนะครับก็มวยก็จะเริ่มชกพรุ่งนี้แล้วนะและเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนมวยชกนะครับอย่าลืม อย่าลืมมาชมมวยชอบวันชกนะครับก็จะสรุปทุกคู่ในกติกามวยไทยเลยนะแล้วก็ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับในคู่มวยที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ไปแล้วเนี่ย ผมจะมาเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้แหละนะครับก็คือ อ่าช่วงที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ไปช่วงแรกเนี่ยอาจจะเป็นผมยังไม่เห็นเลทหรือว่าความพร้อมของนักมวยเนี่ยอาจจะมี ข่าวคืบหน้าอะไรยังไงก่อนชกเนี่ยผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการกลับลำนะครับผมอาจจะมา อ่าก็จะมาบอกมากล่าวในช่วงมวยชอบวันชก แล้วกันนะก็อย่าลืมแล้วกันอย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยดูแต่คลิปที่ผมแยกออกเป็นคู่ๆนะแล้วพอถึงวันชกเนี่ย ไม่ไม่ได้มาดูมาชมไงมวยชอบวันชกก็จะไม่รู้ว่าผมเปลี่ยนแปลงคู่ไหนบ้างนะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยจะมีผลการชั่งน้ำหนักด้วยนะอ่าอย่าลืมมาชมกันสำหรับมวยชอบวันชกพรุ่งนี้นะครับก่อนมวยชกนะ อ่าวันนี้ก็ยังอยู่กับวันลุมพินีหนึ่งร้อยเจ็ดเหมือนเดิมนะครับคู่เอกนำรายการก็เหมือนเดิมอัสลัมจอนออติคอฟกับทางด้านเด็ดดวงเล็กวันของโอมนะครับ คือคู่นี้ผมรู้สึกว่า อัสลัมจอนเนี่ยเขา เขาขยับรุ่นขึ้นมาเพื่อให้ได้ อยู่ในรุ่นที่มีเข็มขัดมาตรฐานหรือเปล่านะเพื่อที่ ไฟเนี้ยถ้าชนะสวยๆเนี่ยนะ เขาอาจจะได้สัญญาวันเลยก็ได้นะครับเพราะเขาขยับรุ่นขึ้นมาแล้วอยู่ในรุ่นฟลายเวทแล้วนะครับพอขึ้นไปในรายการวันมันก็จะมีคู่ชกมีตัวสู้ที่แบบว่า ดูสนุกอะนะครับและอัสลัมจอนก็สถิติค่อนข้างดีด้วยนะ อ่ะคู่รองก็จะเป็นมวยหญิงนะจูเนียร์กับทางด้านเวโรนะครับแล้วก็คู่ประกอบรายการอีกทั้งหมดสิบคู่นะ รายการนี้เนี่ยมีเพชรหนึ่งเพชรสองเพชรสามเลยวันนี้ครบทั้งสามเพชรเลยด้วยนะเพชรสามเนี่ยเป็นคู่เอกภาคอินเตอร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู อ่า คู่มวยวันนี้ก่อนนะว่าเราจะวิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันในคู่ของโกโก้มรัตนบัณฑิตนะครับกับทางด้านเจริญพรใต้คูบอลหรือตอนนี้เปลี่ยนเป็นเจริญพร ที เค ดี มวยไทยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนักมวยกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่ะเรามาดูทางด้านใครก่อนดีอะ โกโก้ก่อนละกันนะโกโก้สอสมหมายหรือโกโก้มอ อ่าธุร อะไรวะมรัตนบัณฑิตเนี่ยมธุรกิจเฉยเลย อ่ะหรือโกโก้มรัตนบัณฑิตนะครับโกโก้เนี่ยสูงห้าฟุตห้านิ้วหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนนะอายุยี่สิบแปดปี นะครับซ้อมอยู่ ซ้อมอยู่ที่ไหนวะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในข้อมูลเชิงลึกก็ได้นะครับอันนี้มันไม่มีบอกอะนะว่าซ้อมอยู่ที่ไหนนะครับ มาชกในรายการวันทั้งหมดสามครั้งนะครับแพ้รวดนะก็เป็นการแพ้ ที เค โอ ครั้งหนึ่งนะแล้วก็แพ้ คะแนนสองครั้งนะครับเริ่มเนี่ยเขามาชกตั้งแต่วันลุมพินีหกเลยนะอ่าเจอกับทางด้านขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนนะขุนขุนศึกเล็กเนี่ยถ้าใครดูมวย อยู่แล้วอ่ะก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าขุนศึกเล็กเนี่ยเขาเทพแค่ไหนนะครับในมวยห้ายกเนี่ยต้องบอกว่า อ่าไม่มีตัวสู้เลยนะเออไม่มีตัวสู้เลยนะสมัยก่อนเนี่ยคือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เขารักษาสถิติแล้วนะครับก็เขาอาจจะสู้กับนักมวยที่ อ่าเกรดบางลงไปบ้างนะครับแล้วก็นานๆทีก็จะมีเกรดแบบว่าไล่ๆเลี่ยๆกันอยู่นะ อ่าไฟที่สองก็แก้มือล้างตากับทางด้านขุนศึกเล็กก็แพ้ไปอีกเหมือนเดิมนะครับในวันลุมพินีสิบสี่นะแล้วก็มาไฟล่าสุดเนี่ยวันลุมพินีเก้าสิบสองหายไปค่อนข้างนานเลยนะนะเจอกับทางด้านรักเอราวัณนะครับไฟนี้เนี่ยทางด้านโกโก้เนี่ยมาแทนนะแต่ว่ามาแทนแบบว่าเขามีรายการ มีรายการขึ้นชกอยู่นะครับก็ซ้อมอยู่ตลอดนะครับพอ ถึงวันที่ต้องมาแทนเนี่ย คือร่างกายเขาเนี่ยฟิตซ้อมอยู่ตลอดอยู่แล้วนะก็ถือว่า อ่ามัน ร่างกายมาดีอ่ะไม่ได้ว่าไม่ได้แย่อะไรนะครับแต่ก็แพ้ ที เค โอ ยกแรกเลยนะครับก็เกือบเกือบครบยกแล้วแหละอ่า คือเข้าเข้ามุมไปแล้วก็ รู้สึกว่าจะ ชกต่อไม่ไหวหรือไง เอ๊ะผมจำไม่ได้ป่ะ เออผมจำไม่ได้อะนะครับว่า มันยังไงนะคู่นี้ มันนานแล้วอะรู้แต่ว่าแพ้เจ้ารักเอราวัณแล้วกันนะ อ่าโกโก้ โกโก้เนี่ยเป็นมวยฝีมือนะครับคือถ้าในห้ายกเนี่ยต้องบอกว่า เขาถือว่าเป็นมวยเก่งเลยนะ ฝีมือหลักเหลี่ยมดีในรุ่นรุ่นกันเนี่ยโหหาตัวจับยากนะครับแล้วก็อายุอานามก็ค่อนข้างดีกระดูกดีแล้วด้วยนะสำหรับทางด้านโกโก้ อ่าสอสมหมายนะครับหรือโกโก้มรัตนบัณฑิตนะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลในห้ายกของเขาสักนิดหนึ่งนะครับทางด้านโกโก้สอสมหมายหรือโกโก้มรัตนบัณฑิตนะก็ ท่านในนี้ยี่สิบเก้าแต่ท่านในวันยี่สิบแปดผมว่าในวันน่าจะเป๊ะกว่านะครับเป็นชาวสุรินทร์ชกมาร้อยกว่าครั้ง เกินกว่านั้นแน่นอนนะครับเกินกว่านั้นค่อนข้างเยอะด้วยนะ อ่า เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะครับอ่าถ้าในในเนี้ยบอกซ้อมอยู่มานพยิมแต่ผมไม่รู้ว่าปัจจุบันเขาซ้อมอยู่ที่ไหนนะ อ่าน้ำหนักปล่อยๆก็หนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับ อ่าเราจะมาดู ในห้ายกก่อนดีกว่านะว่าเขาชกสถิติเป็นยังไงบ้างนะครับก็ในศึก Happy Birthday แม่สายนะก็ชนะสุดหล่อสจโต้งปราจีนนะครับในศึกเจ้ามวยไทยปีหกเจ็ดเดือนหกนะครับก็ชนะทางด้านตีใหญ่วันของโอมนะแล้วก็ศึกมวยไทยพลังใหม่ปีหกเจ็ดเดือนสองนะครับชนะเพชรก้องฟ้าสอสมหมายนะอีกไฟต์ละกันในศึกเจ้ามวยไทยนะปีหกหกเดือนสิบสองนะครับชนะโอเล่เล็กสอแก่นใจนะครับ อ่าอย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าในห้ายกเนี่ยโกโก้ถือว่าเป็นมวยที่สุดยอดนะเขาเป็นมวยเหลี่ยมตัวดีนะเชิงสูงเก๋าประสบการณ์กระดูกดีมากนะครับชั่วโมงบินเนี่ยต้องบอกว่าสูงทีเดียวเลยนะครับก็ ในรุ่นเล็กๆอ่ะ รุ่นมวยรุ่นเล็กๆเนี่ยก็หาตัวจับค่อนข้างยากเลยนะครับคือถ้าไม่นับรวมกับทางด้านขุนศึกเล็กนะขุนศึกเล็กขุนศึกน้อยนะครับก็ถือว่าไล่ๆบี้ๆกันเลยแหละนะแต่ว่าชั่วโมงนี้ก็ต้องยกให้ทางขุนศึกเล็กนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูคู่ชกของเขากันก่อนนะ คู่ชกของเขาเจริญพร ใต้คู้บอนนะครับก็หรือเจริญพร ที เค ดี มวยไทยนะส่วนสูงห้าฟุตสี่นิ้วหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนอายุยี่สิบหกปีแล้วนะครับซ้อมอยู่ ที เค ดี มวยไทยนะมาชกในรายการวันครั้งเดียวนะครับชนะน็อกยกที่สองนะฟ้าจรัสสอเดชพันธ์นะครับ ฟ้าจรัสนี่ขอดูนิดนึงนะครับ ฟ้าจรัสนี่เข้ามาชกมากกว่าทางด้านเจริญพรนะ แต่ว่าถามว่าเกรดมวยของฟ้าจรัสเนี่ยถือว่าอยู่ top top ไหมก็ต้องบอกว่ายังนะอยู่ในเกรดกลางๆพื้นๆเลยนะครับสำหรับฟ้าจรัสวันนั้นเนี่ย เจริญพรเนี่ยต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับเจริญพรเนี่ยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับอาวุธหลากหลายนะครับออกได้ดีคือท่านในห้ายกเนี่ย ถือว่าเป็นมวยที่ เก่งเลยนะเก่งคนหนึ่งเลยนะครับ แทบจะไม่แตกต่างอะไรจากโกโก้เลยพอๆกันเลยแต่เพียงแต่ว่ากระดูกประสบการณ์ ทางโกโก้เนี่ย จะดูดีกว่าจะเก๋ากว่านิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับเจริญพร ใต้คู้บอนนะเดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลในห้ายกนิดหนึ่งนะครับข้อมูลในห้ายกเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามนะชกมาร้อยกว่าไฟชกมาเนี่ย พอๆกับทางด้านโกโก้แหละนะครับไม่แตกต่างกันนะซ้อมอยู่ ที เค ดี มวยไทยปราจีนนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็หนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ห้าสิบสามถึงห้าสิบแปดกิโลกรัมนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติในมวยห้ายกกันก่อนนะครับ ปีหกเจ็ดเดือนสิบสองนะ ชนะน็อกยกที่สามมนัสตอแย้มสวนนะครับปีหกเจ็ดเดือนสิบเอ็ดนะชนะทางด้านเปลวสีเงินยออันดามันชนะน็อกยกที่สามนะแล้วก็ปีหกเจ็ดเดือนเก้าชนะน็อกยกที่สามเทพคามินธนพลรีสอร์ทนะครับปีหกเจ็ดเดือนเจ็ดนะครับชนะคะแนน เพชรอุดมนอนนลิศรนะครับอ่า ก็สี่ไฟหลังสุดชนะรวดนะเป็นการชนะน็อกสามครั้งด้วยนะครับ อ่าเจริญพรใต้คูบอลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมวยอย่างที่ผมบอกนะครับคือถ้าในห้ายกเนี่ย ถือว่าเป็นมวยเก่งเลยนะเก่งนะครับใช้คำว่าเก่งได้เลยแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเชิงลึกสักนิดหนึ่งนะ ข้อมูลเชิงลึกก็อยู่ที่เจริญพร ที เค ดี มวยไทยนะครับหรือเจริญพรใต้คูบอลนะก็มาชกในรายการวันหนึ่งครั้งชนะน็อกนะครับสถิติรวมก็ชนะเจ็ดสิบหกนะแพ้ยี่สิบห้านะครับก็ ร้อยกับอีกหนึ่งครั้งที่บันทึกเอาไว้นะแต่ว่ารอบนอกเนี่ยต้องบอกว่าท่วมท้นเลยนะครับกระดูกแข็งมากคนนี้กระดูกแข็งโป๊กนะ ต้มซุปไม่เปื่อยอ่ะเอางี้ดีกว่านะ อายุยี่สิบหกสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับเอามาดูสถิติการออกอาวุธแต่ว่าสถิติการออกอาวุธของทางด้านเจริญพรเนี่ยเราอาจจะยังเห็นได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเขาชกแค่ไฟต์เดียวเองนะออกอาวุธค่อนข้างแม่นนะครับเน้นเป้าบนนะเหมือนกับ มวยไทยพื้นเดิมทั่วไปนะที่มาชกในรายการวันก็จะเน้นเป้าบนนะแต่ว่าทาง เจริญพรเนี่ยไฟต์ที่แล้วเขามีเตะขาเจาะยางค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับ ส่วนการตั้งรับจับทางก็ถือว่าใช้ได้นะส่วนตัวผมมองว่าใช้ได้เลยสายตาค่อนข้างดีอาศัยจังหวะดึงจังหวะโยกสวยงามเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตามสถิติเนี่ยมันก็อาจจะมีบวกมีแลกบ้างนะไฟต์ที่แล้วจังหวะ เขาจะปิดเกมอ่ะนะแล้วก็โดนสวนคืนบ้างอะไรบ้างมีออกมีเสียอาการไปบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆแต่ก็โดยรวมแล้วผมถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับทางด้านเจริญพร ใต้คูบอลนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านโกโก้กันบ้างนะ โกโก้มรัตนบัณฑิตนะครับหรือโกโก้สอสมหมายนะมาชกในรายการวันทั้งหมดสามครั้งก็แพ้รวดนะครับแพ้คะแนนสองครั้งแพ้แพ้ ที เค โอ ครั้งหนึ่งนะสถิติรวมชนะ แปดสิบสี่นะครับเสมอสองแพ้ยี่สิบเอ็ดก็ร้อยกับอีก กับอีกเจ็ดไฟต์นะแต่ว่าสถิติรวมๆที่ อ่าไม่มีบันทึกไว้ด้วยรอบนอกอ่ะก็เยอะนะครับเยอะ อ่าต้องบอกว่า ชั่วโมงบินเนี่ยสูงกว่าทางด้านเจริญพรอยู่นิดนึงอ่านิดเดียว นะครับ อ่าสถานที่ซ้อมมรัตนบัณฑิตนะทีเด็ดเก้าสิบเก้านะอาจจะสองที่ซ้อมทีเด็ดเก้าสิบเก้าซะละมั้งนะครับเอามาดูสถิติการออกอาวุธนะครับสถิติการออกอาวุธเนี่ย ก็พอใช้ได้ นะมีเน้นเป้าบนนะครับแต่ว่ามีล้วงลำตัวด้วยนะก็อาจจะเป็นการวางแข้งอัดไปบริเวณลำตัวนะครับคงไม่ใช่มวย ไม่ใช่จับนายตีอ่ะเพราะว่า อ่าในช่วงที่ โกโก้เขาชกเนี่ยสองไฟต์แรกเนี่ยกรรมการเขาจะแยกเร็วมากเลยนะ อ่าไฟต์ล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าก็ไม่ได้จับในทางด้านรักเอราวัณเลยนะครับก็น่าจะเป็นการเตะอัดลำตัวนะหรือไม่ก็ล้วงท้องนั่นเองนะครับอาการตั้งรับจับทางเอ้ยตามสถิติดีเลยแหละนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยโดนอาวุธคู่ต่อสู้สักเท่าไหร่นะครับถือว่า แต่เท่าที่ผมดูก็ถือว่าใช้ได้นะอ่าวันที่แพ้รักเอราวัณเนี่ย รักเนี่ยก็ต่อยไม่ค่อยจะโดนหรอก นะแต่พอโดนชุดเดียวรู้เรื่องเลยทันทีนะครับอ่ะ ทางด้าน โกโก้ นะก็เป็น เป็นมวยฝีมือแต่ผมมองว่า เขาอาจจะไม่เหมาะกับสไตล์วันหรือเปล่า เออเพราะว่า เขาเป็นมวยฝีมือหลักเหลี่ยมอ่ะ อ่าเดี๋ยวไปดูข้อมูลเปรียบเทียบเลยดีกว่า นะครับ ข้อมูลเปรียบเทียบเนี่ยส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบห้าเท่ากันเลยนะ สถิติในรายการเนี่ยก็สามไฟต์กับหนึ่งไฟต์ผมดูว่าไม่แตกต่างกันนะครับอายุอานามก็ไม่เท่าไหร่นะยี่สิบแปดกับยี่สิบหกไม่มีใครสดกว่าใครหรอกนะครับเพราะกระดูกประสบการณ์ก็พอกันเลยนะ อาจจะเป็นทางด้านโกโก้ดีกว่านิดหน่อยนะอา สถิติการออกอาวุธนะต้องบอกว่าเป็นทางเจริญพรดีกว่าแต่ว่าเจริญพรเขามาชกไฟต์เดียวเองเอามาเปรียบเทียบอะไรไม่ได้มากอะนะถ้าทักสองสามไฟต์แล้วยังพอจะ ดูความแตกต่างได้ไงแต่ไฟต์เดียวผมยังไม่ค่อยเห็นนะส่วนตัวผมก็เอาไว้พิจารณาเฉยๆนะครับ การตั้งรับจับทางก็สถิติชี้ไปทางโกโก้นะแต่ก็โกโก้ก็เป็นมวยที่สายตาดีเป็นมวยฝีมือเลยแหละเป็นมวยฝีมือเลยแหละนะจังหวะสองจังหวะสามได้หมดนะครับ อ่ะรูปมวยนะรูปมวยรูปมวยเนี่ยอย่างที่บอกนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยว่าโกโก้เนี่ย เออเขาดูไม่เหมาะกับรายการวันหรือเปล่านะครับคือ ส่วนตัวเป็นมวยฝีมือเก่งนะอยู่ในห้ายกเนี่ยเก่งแต่ว่าต้องบอกว่าในห้ายกเนี่ยมันมีการกินเหลี่ยมกินทรงนะไม่จำเป็นต้องอาวุธหนักแรงเลยเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ให้อยู่นะครับนะกินเหลี่ยมกินทรงบิดเหลี่ยมสวยๆจับในดีๆนะครับออกอาวุธโต้บ้างอะไรบ้างขอให้เข้าสักนิดนึงก็ชนะแล้วนะถ้าเป็นในรูปแบบห้ายกนะแต่ถ้าในรายการวันเนี่ยต้องบอกว่ามันเน้นแรงปะทะด้วยนะครับคือถ้าไม่มีแรงปะทะเนี่ย มันก็จะค่อนข้างกินคู่ต่อสู้ยากอะนะแล้วโกโก้เนี่ยเป็นมวย เหลี่ยมตัวดี นะเก๋าประสบการณ์แต่อาวุธไม่หนักเลยนะไม่หนักไม่แรงแล้ววันนั้นเนี่ย สับไอ้เจ้าทางด้าน รักเอราวัณ สับเขาไม่แตกเขาสับโชะเดียวแตกเลยนะครับไม่ใช่โชะเดียวสองโชะโชะแรกมันมันโดนไม่เต็มนะโชะที่สองเต็มเต็มแตกก็ อ่าน่าน่าจะเป็นแผลนี้แหละมั้งที่เข้ามุมแล้วออกไม่ได้อะนะครับอ่าก็อย่างที่บอกนะอาวุธไม่หนักไม่แรงนะแต่เป็นมวยฝีมือ ถ้าถามถึงเรื่องฝีมือกับทางด้านเจริญพรนะ ส่วนตัวผมยังมองว่าทางด้านโกโก้นี่มีลูกเก๋า นะมีเหลี่ยมมีอะไรที่ดีกว่าทางด้านเจริญพรอยู่กิ๊กหนึ่ง นะแต่ว่าเจริญพรเนี่ย พอเข้ามาชกในรายการวันแล้วเนี่ยเอ้ยผมดูไฟที่เรารู้สึกประทับใจ นะครับคือจังหวะการดึงแล้วออกเนี่ยถือว่าสวยนะแล้วเขาออกอาวุธได้ค่อนข้างคมค่อนข้างแรงด้วยนะไม่ใช่แค่ว่ามีฝีมือหลักเหลี่ยมอย่างเดียวนะครับมีอาวุธที่สร้าง damage ให้คู่ต่อสู้ได้อะนะมันแตกต่างกับทางด้านโกโก้พอสมควรนะ อ่าโกโก้เนี่ยเป็นมวย อ่าออกอาวุธทำคะแนนอ่ะ อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หวังปิดบัญชีอ่ะเป็นการออกอาวุธเนี่ยเรียกคะแนนไปเรื่อยๆส่วนทางด้านเจริญพรเนี่ยเรียกคะแนนได้ด้วยนะครับแล้วก็ลุ้นน็อกนับได้ด้วยวันนี้ผมมองว่ารูปมวยเนี่ยถ้าจะบอกว่าโกโก้มาเดินเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ คงจะเป็นการ ชิงจังหวะกันแต่ว่าอาจจะเป็นทางด้านเจริญพรเนี่ยเดิน นะครับวันนี้ผมเชื่อว่าเจริญพรมาอาจจะเดินเพราะว่าคือโกโก้เขา คือน้ำอดน้ำทนเนี่ยผมว่า ธาตุเขาถ้าอยู่ในมวยวันผมว่ามันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับคือมวยห้ายกเนี่ยมัน มันเขาเรียกว่าไงอะ เก็บกันอาวุธได้หลายหลากหลายกว่านะส่วน วันเนี่ยมันเป็นนวมเล็กนะครับบางทีมันสามารถต่อยทะลุกาดเข้ามาได้แล้วจังหวะโดนเนี่ยบางทีมัน ความรุนแรงมันค่อนข้างมากกว่านะครับมันมีโอกาสที่จะทำให้ ทนไม่ได้ทนพิษบาดแผลไม่ไหวอะไรทำนองนั้นนะครับ ซึ่งโกโก้เนี่ยสองไฟต์แรกเนี่ยเขาเจอทางด้านขุนศึกเล็กนะขุนศึกเล็กเนี่ยผมก็ดูว่าเป็นมวยที่ อาวุธเนี่ย คงไม่เหมาะกับรายการวันนะเพราะความหนักแรงความคมเนี่ยก็ยัง ยังไม่เห็นนะเพียงแต่ว่าเขาออกค่อนข้างไวนะเขาไม่เหมือนนาดากะนะนาดากะเนี่ยไวด้วยนะออกคมออกเนี่ยพร้อมหล่นได้เลยแต่ว่าทางด้านขุนศึกเล็กเนี่ยเป็นมวยออกกินรูปกินทรงกินคะแนนไปเรื่อยๆอ่ะ นะก็สไตล์เดียวกับทางด้านโกโก้แต่จะมีความเร็วมากกว่านะครับสองไฟต์นั้นเขาก็เลยไม่ได้โดนน็อกนะก็คือต่อยเก็บคะแนนกันไปยัง มีดราม่าถึงตัวขุนศึกเล็กอยู่เลยว่า โอ้ยต่อยอย่างนี้น่าจะไม่รอดแล้วก็ทางหัวหน้าค่ายของเขาก็ ออกมาบอกเลยว่า คงจะยุติในการชกรายการวันแล้วเพราะไม่เหมาะกับตัวนักมวยนะครับคือเขาก็รู้ตัวนะ ส่วนทางเจริญพรเนี่ยมาไฟต์แรกชนะน็อกนะแล้วก็อาวุธเนี่ยออกได้ค่อนข้างดีมาก นะมีความคมมีความแรงนะครับแล้วก็รวดเร็วอีกต่างหากนะอาวุธออกได้หลากหลายมีครบทุกอย่างอ่ะหมัดเท้าเข่าศอกมีหมดเดินได้ถอยเป็นนะส่วนโกโก้เนี่ย เป็นมวยทรงถอย เออพอเดินแล้วเนี่ย ดูไม่เป็นธรรมชาตินะอาจจะเนื่องด้วยว่าอาวุธแกไม่ได้หนักได้แรงอะไรนะครับก็เป็นมวยเก็บรูปเก็บทรงนะครับฉะนั้นวันนี้ผมมองว่า อาจจะเป็นฝ่ายทางด้านเจริญพรเนี่ยมีเดินบ้างนะแต่หลักๆคงจะ ชิงจังหวะกันมากกว่านะครับแล้วคู่นี้ผมมองว่ามีสายต่ำนะคู่นี้ผมมองว่ามีสายต่ำนะเพราะทางด้านโกโก้แกไม่ค่อยทนแล้วเจริญพรแกออกอาวุธค่อนข้าง ค่อนข้างดีอ่ะเป็นชุดนะครับแล้วก็ออกเนี่ย ค่อนข้างรวดเร็วนะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมมองว่าทางด้านเจริญพรดีกว่าเลทเนี่ยเปิดออกมาแล้วนะครับเป็นทางด้านเจริญพรต่อค่อนข้างแพงนะประมาณ สองหนึ่ง โดยประมาณนะครับแต่ว่า โดยส่วนตัวนะ ผมคิดว่าไม่น่ารองอ่ะคู่นี้ อ่าแต่ถ้าใคร มันขัดใจใครอ่ะนะบางคนเขาอาจจะชอบเป็นการส่วนตัวของเขานะก็รองได้นะครับผมคิดว่าเลทมันก็ค่อนข้างแพงอยู่นะรองได้แต่ว่าต้องรีบออกตัวนะเพราะว่าทางด้านโกโก้เนี่ยอย่างที่ผมบอกธาตุไม่เต็มนะถ้าโดนหนักๆแรงๆเนี่ยไปไม่ลามาไม่ไหวแน่ๆนะครับคืออย่างไฟท์ที่เจอกับรักเนี่ยก็ไม่ได้โดนอะไรเยอะแยะเลยนะไปโดนท้ายๆนิดเดียวเองนะครับก็แตกจนต่อยไม่ได้นะส่วนวันที่เจอกับขุนศึกเล็กเนี่ย ก็อาวุธขุนศึกเล็กก็ไม่ได้หนักไม่ได้แรงอะไรทำให้โกโก้ทนได้นะครับโกโก้ยังไม่เคยเจอมวยแบบ หนักๆเลยนะนอกจากรัก แล้วก็ไม่เคยโดนแบบว่า อ่าเป็นชุดอ่ะคือรักเนี่ย เขาไม่ได้ออกอาวุธเป็นชุดนะ รักเนี่ยออกทีละทีละหมัด ออกเป็นแบบโป้งโป้งโป้ง อ่าแต่เจริญพรเนี่ยเขาเขามีความหลากหลายกว่ารักอ่าส่วนตัวผมมองเป็นอย่างนั้นนะคือถ้าสมมติว่า เอาเจริญพรกับเอารักมาเจอกันเนี่ย อืมผมก็ยังมองว่ามีสิทธิ์ที่รักจะร่วงอยู่ดีนะครับเพราะรักเนี่ยอาวุธแกจะเป็น สไตล์เหมือน ผมไม่รู้ว่าในห้ายกเนี่ยเขาเรียกว่ามวยมวยอะไรนะแต่ว่าพอมาชกในรายการวันเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเป็นมวยบู๊มวยเดินนะครับเตะขาต่อยหมัดอ่ะอาวุธอย่างอื่นมันมีแค่เสริมเท่านั้นเองสำหรับรักเอราวัณในในในรายการวันนะอ่ะส่วน เจ้าเจริญพรไม่ใช่แนวนั้นนะเจริญพรเนี่ยเป็นมวยบู๊ครบเครื่องเลยนะเป็นมวยฝีมือ นะ บู๊ได้บุญได้เวลาบู๊ก็บู๊ครบเครื่องเลยจังหวะบุญก็ตั้งรับได้แบบว่า ดีเยี่ยมอ่ะนะครับฉะนั้นวันนี้ผมก็ยังมองไปทาง เจริญพรนะถึงแม้ว่าเลทจะแพงนะครับ สองหนึ่ง นะแต่ส่วนตัวผมผมเข้าไว้ก่อน นะเข้าไว้ก่อน เพราะผมมองว่าบทสรุปแล้วเนี่ยยังไงก็คิดว่าน่าจะออกเจริญพรนะแต่ว่าถามว่าเลทมันจะไหลไปไกลได้ไหมนะมันก็อาจจะไปได้นะเพราะว่าทางด้าน อ่าโกโก้เนี่ยโดนมียุบมีย่นนะครับก็อาจจะไหลไปไกลได้ช่วงนั้นก็ต้องอาศัยจังหวะออกตัวนะครับหรือว่ามัน มันมีโอกาสมีจังหวะให้ออกผมก็ออกเลยอยู่แล้วเพราะว่า ผมเข้าไว้ราคาค่อนข้าง ค่อนข้างแพง นะครับแต่ว่าถ้าใครขัดใจอะไรยังไงนะ จะเข้าโกโก้ไว้ก่อนก็ได้แต่ว่าคือเมื่อตื้นขึ้นมาเนี่ยเราต้องรีบซื้อขายทันทีนะครับเพราะส่วนส่วนตัวผมมองว่าบทสรุปยังไงโกโก้ไม่น่ารอดนะแล้วก็คิดว่ากลัวว่าจะไม่ครบยกอีกต่างหากด้วยนะครับคู่นี้ถ้าชกกันในห้ายก สนุกแน่นอน นะถ้าถ้าในห้ายกนะสนุกแน่มี พลิกไปพลิกมาแน่นอนและเลทจะไม่ใช่แบบนี้นะครับเลทอาจจะเหลื่อมไปทางโกโก้นิดๆด้วยนะ แต่วันเนี้ย พอมาชกในรายการวันน่ะ กระดูกประสบการณ์ที่โกโก้มันดูมีมากกว่าเจริญพรอยู่นิดนึงอ่ะผมมองว่ามันไม่ช่วยไงเพราะว่าไอ้ไอ้ส่วนที่ดีกว่าของโกโก้เนี่ยมันเป็น มันเป็นส่วนที่ไม่มีคะแนนในวันน่ะ นะครับแล้วก็เรื่องสภาพร่างกายเนี่ยอืมผมมองว่า อ่าโกโก้มาเป็นรองนะสภาพร่างกายเนี่ยความแข็งแกร่งแข็งแรงทางด้านเจริญพรเนี่ยดูแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะแล้วเวทพิกัดน้ำหนักเนี่ย ดูทางด้านเจริญพรจะดีกว่านิดๆด้วยนะเพราะว่าในในห้ายกอ่ะเดี๋ยวผมลองย้อนให้ดูก็ได้ นะครับในห้ายกเนี่ย ทางโกโก้เนี่ยเขาต่อยมา สักครู่นะ อ่ะโกโก้เขาต่อยมาเนี่ยร้อยสิบห้าร้อยสิบหกร้อยสิบห้าร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา เราลองมาดูเจริญพรบ้าง ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบหกร้อยสิบหกร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดร้อยยี่สิบสามนะครับคือ ไม่ต่ำกว่าร้อยสิบห้า นะสำหรับทางด้านเจริญพรนะไม่ต่ำกว่าร้อยสิบห้าแล้วน้ำหนักปล่อยๆเขาเนี่ยขึ้นไปได้มากกว่านั้นอีกนะส่วนทางด้านโกโก้เนี่ย ผมว่าร้อยสิบแปด ร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดเนี่ยคือเต็มกลืนละ สำหรับโกโก้เนี่ยคือคือเต็มพิกัดแล้วนะแล้วก็ดู ความแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นรองด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ ส่วนตัวนะ ถ้าขัดใจก็สวนได้เลยนะครับส่วนตัวผมมองว่าเจริญพรตัวเดียวเลยนะวันนี้ผมมองเจริญพรตัวเดียวนะโกโก้ผมมองว่า จบจากไฟนี้ก็คงหายจากรายการวันไปแล้วแหละ นะเพราะว่าผมมองว่าเขา ไม่เหมาะกับรายการวันนะน่าจะชกห้ายกน่าจะดีกว่านะสำหรับโกโก้อ่ะวันนี้ชอบไปทางเจริญพรใต้คูบอนนะครับหรือเจริญพร ที เค ดี มวยไทย อ่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้นะครับวันหน้าเนี่ยมีคู่มวยดีๆรายการดีๆนะผมจะเอามานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับส่วนใครยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามอ่ะฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ